สวัสดีครับ ได้ยินเสียงอาจารย์แล้วตอบด้วยนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก2คนแล้วครับ สวัสดีครับคนที่3ครับ ไลฟ์สดแบบเฉพาะกิจนะครับ สวยนะ ขัดตึงดิ5ท่านแล้วครับผมแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเมาส์ เรื่องคุณแม่บุญเรือนให้ฟังนะครับน้ำท่าไม่ได้อาบเลยเพิ่งจะเสร็จนี่ก็หน้ามันหยองแหยงหยองแหยงหยองแหยงเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอาบน้ำทีเดียว โอเค เสียงชัดเจนนะบอล เพิ่งจะเสร็จพิธีพุทธาเทวาภิเษก นะเมื่อกี้นี้ นะครับ เดี๋ยวจะมาเมาส์ อะไรให้ฟังสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับผม15ท่านแล้ว นะฮะขอบคุณมาก รูปครูกายแก้วบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีจ้า สวยนะ เอาแบบไลฟ์แบบหน้ามันๆเนี่ยหน้าสดๆจริงๆก็หน้าสดทุกวันนะครับนะจริงๆก็หน้าสดทุกวันแหละ นะครับใครไม่ได้ดูอาจารย์ไลฟ์สดณวันนี้ขอบอกว่าน่าเสียดายมากๆสวัสดีทุกท่านครับผมเดี๋ยวจะเข้ามาเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวจะสวัสดีทักทายอย่างเป็นทางการนะครับแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ แชร์ด้วย นะครับไลฟ์สดแบบเฉพาะกิจนะครับ ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับ เป็นยังไงมั่งพี่มาริสาเดชามานิตขายดีไหม ตลาดน้ำวัดสันเจ้าขายได้วันละ170,000ลงทุนไป500,000ขายได้วันละ170,000นะฮะ โอ้โห26นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับไลฟ์สดแบบเฉพาะกิจครับผมเดี๋ยวจะมา เมาส์มาคุยอะไรให้ฟังหลากหลายสิ่งอย่างสำหรับวันนี้นะฮะ ฝนฟ้าก็ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดก็อากาศ ร่มเย็นสบายๆนะครับตอนนี้ก็ยังไม่หย่อมแหยมหย่อมแหยมอยู่นะฮะ32แล้วโอ้โห ขอ50คนได้ไหมอ่ะนะฮะจะได้เมาส์ ได้เล่า ได้คุยทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะอาบน้ำได้เดี๋ยวจะขอพักผ่อนว่าพรุ่งนี้มีภารกิจหลากหลายสิ่งอย่างเลย นะครับ นะฮะ วันนี้นะครับเอา40แล้วโอ้โห41ไอ้ สัก50ได้ไหมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามอาจารย์ ไลฟ์สดภายในวันนี้ไลฟ์สดแบบเฉพาะกิจนะครับไลฟ์สดแบบเฉพาะกิจสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะ นี่ วันนี้นะครับเป็นวันดีวันมหามงคลนะครับที่ทางเทวสถานนะครับพระอวโรกิเตศวรมหาโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะฮะโดยอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญนะครับตัวจริงเสียงจริง บ้าแจก มากๆมึงมีปัญญาขนได้มึงขนไป นะครับแต่ต้องศรัทธาอย่างจริงจังและจริงใจ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านครับ นะฮะ วันนี้นะฮะเป็นวัน พฤหัสบดีที่25นะครับกรกฎาคมนะฮะ2567นะครับเวลาสวัสดีด้วยจามินตาเวลาบ่าย 2 โมงเนี่ยนะครับอาจารย์ได้มี พิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมเนื้อโลหะนะครับขนาดใหญ่เท่าคนจริงนะครับพร้อมกับวัตถุมงคลหลากหลายสิ่งอย่างนะครับที่เกี่ยวกับ กล้องใกล้มากไปค่ะไม่รู้มันเป็นมาอย่างนี้ขี้เกียจปรับไม่เป็น ไม่รู้ว่าทำไม่เป็น นะ จับไปถึงได้ก็ไลค์เลย นะฮะ วัตถุมงคลเกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือนตรงเติมนะครับ ก็เพิ่งจะเสร็จพิธีไปเมื่อ สักพักเดียวนี่เองนะครับวันนี้ได้กราบอาราธนานิมนต์นะฮะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงหรือท่านเจ้าคุณนะฮะหลวงพ่อมหาสุรศักดิ์อันนี้ อาจารย์เรียกติดปากแบบนี้ มานั่งปกอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็องค์ที่สองก็คือ หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสหรือท่านเจ้าคุณสมชายวัดปริวาสตรงพระรามสามนะครับเป็น ผู้สืบทอดทายาทของหลวงพ่อวงหรือหลวงปู่วงวัดปริวาสดังเรื่องเสือ ท่านมาท่านก็ชมเลยโอ้ยสวยสวยไม่ได้จะทำแบบนี้กันง่ายๆนะ บุญเก่ามาเยอะ ของดีมาเยอะโอ้ปลาบปลื้มปิติ นะครับ และท่านก็ถามว่าอาจารย์จบอะไรอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์จบแค่ป.6 โรงเรียนวัดบางประกอบไม่เคยบวชไม่เคยเรียนแต่อักขระเลขยันต์ เขียนเป็นท่านบอกโอ้ บุญวาสนาเก่ามา เขาให้มาก็ต้องมาทำหน้าที่แบบนี้นะครับแล้วก็องค์สุดท้ายเพิ่งเสร็จพิธีไปเมื่อกี้นี้เองนะฮะก็คือ พระเทพวชิโรดมหรือว่าท่านเจ้าคุณโกมินนะครับวัดสัมพันธวงศ์ เยาวราชกรุงเทพนะฮะซึ่งมีรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนเนี่ยมากมายหลายองค์ก็มีคนไปกราบไหว้ขอพรดังลงในโซเชียลดังใน TikTok โปรดิวเซอร์นั้นโปรดิวเซอร์นี้มีคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์นี้ไปถ่ายอะไรเยอะมากรบกวนมาถ่ายคอนเทนต์บ้านอาจารย์หน่อยแจกฟรีไม่ได้ขายเดี๋ยวกูจะแจกไม่ให้กระหน่ำเลยไม่พอแจกเดี๋ยวกูสร้างอีกแจกเลย นะฮะโรคจิตบ้าแจก นะฮะ ทีนี้ ก็จะมีสิ่งสำคัญบอกสำหรับคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีผู้ที่ศรัทธาเนี่ยมาร่วมงานพิธีพุทธาเทวาภิเษกเนี่ยมากมายหลายท่าน นะครับก็จะบอกงานสำคัญวันเสาร์ที่27วันนี้25เนาะวันเสาร์ที่27เวลาบ่าย2โมงนะครับวันเสาร์ที่27เวลาบ่าย2โมงถามว่าที่ไหนบ้านอาจารย์เทวสถานพระแม่กวนอิมหมู่บ้านลัลลี่วิลนะครับซอยประชาอุทิศ72ทุ่งครุกรุงเทพนะครับอาจารย์เปิดเทวสถานวันเสาร์ที่27กรกฎาคมเวลาบ่าย2โมงนะครับเปิดเทวสถานเปิดบ้านทำไมจริงๆก็เปิดทุกวันแหละครับคนก็มาทุกวันแหละจะน้อยจะมากก็สุดแล้วแต่ บางทีก็แวบ <laughs> บางทีก็แวบมันเหนื่อยไงเนาะมันเหนื่อยเนาะแจกฟรีครับ รูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนขนาดตั้งบูชานะครับจำนวน300องค์ ฟรี ไม่เสียตังค์ แต่คุณต้องมารับเองที่เทวสถานบ้านของอาจารย์แชร์ไปเลยทุกกลุ่มทุกเฟซแชร์ไปเลยนะครับใครเห็นคลิปอาจารย์ไลฟ์สดในวันนี้ คุณเป็นผู้โชคดีนะครับใครไม่แชร์ไม่ถูกหวย ใครไม่แชร์ เงินในกระเป๋าไม่พอใช้ ใครแชร์วันนี้ ขอให้โชคดีมีลาภร่ำรวยร่ำรวยแชร์ไปหาคนที่ชอบขยันทำคอนเทนต์โปรดิวเซอร์นั่นโปรดิวเซอร์นี้ แชร์ไปเลย จะได้เห็นว่าตัวจริงเสียงจริงคนจริงศรัทธาจริงแจกฟรีจริงๆไม่ได้อยากเอาหน้าเพราะหน้าเอาแล้วไม่มัน สร้างเพื่อเผยแพร่บารมีของคุณแม่ และต้องการให้คนที่ไม่มีสตังค์หรือสตังค์น้อยหรือว่าขี้เหนียว กับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ข้าวยากหมากแพงเงินทองหายาก นะครับศรัทธามีบารมีเกิดมารับฟรีได้เลยที่บ้านอาจารย์แจกฟรีคุณแม่บุญเรือนขนาดตั้งบูชา5นิ้วทุกองค์ บรรจุทรายทองของคุณแม่บุญเรือนอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วแจกฟรีทั้งหมด350องค์ เพราะเมื่อกี้เนี่ยถวายไปที่วัดสัมพันธวงศ์กับท่านเจ้าคุณเนี่ยไป50กว่าองค์ แจกแบบองค์พิเศษพิเศษท่านชูบอกโอ้เอามาวันหลังต้องเอา10 ล้อมาขนแล้วนิมนต์เจ้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปขนที่วัดสัมพันธวงศ์บ้างเหมือนกันนะเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณนะหยิบหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดไปองค์หนึ่งเห็นไม่เป็นไรครับถวายครับถวาย นะเดี๋ยวเรากลับไป เอาที่กุฏิท่านใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะสวยงามมากเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับคุณผู้ชมจ๋า ที่หน้าฐานจะเขียนว่า คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับพระเทพวชิโรดมเจ้าคุณโกมินวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพ2567นะฮะสร้างถวายโดยท่านอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญนี่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง นะครับ เพราะว่าอาจารย์เคยสร้างคุณแม่บุญเรือนถวายที่วัดสัมพันธวงศ์นะเมื่อปี2557มาแล้วก็โอ้โหเป็นที่ยอมรับกันอย่างมากมายเพราะตอนนั้นแจกฟรีไม่ได้ขายค่ะเน้นแจกฟรีไม่ได้ขายค่ะนะคะ ศรัทธาคุณแม่จึงต้องแจกฟรี แจกฟรี แจกฟรีแจกฟรี รู้จักคำว่าฟรีไหมฟรี ฟรี แต่ นะครับวันเสาร์ที่17เวลาบ่าย 2 โมงอาจารย์แจกฟรีนะครับคุณแม่บุญเรือนขนาดตั้งบูชาในองค์นี้เลยเป็นสีงาช้างเลย300 องค์ นะครับแต่ให้คุณเตรียมพวงมาลัยบางท่านก็ถามแบบแอ๊บแบ๊วอ่ะถามแบบคนไม่มีลูกมีผัวถามแบบคนไม่เคยมีประสบการณ์ เรื่องครอบครัวถามแบบแอ๊บแบ๊ว เอาพวงมาลัยอะไรคะจะเป็นดาวเรืองหรือจะเป็นมะลิสุดแล้วแต่สตังค์ของคุณคุณไม่ต้องถามอาจารย์ เข้าใจไหม ศรัทธาคุณมีคุณเอาพวงมาลัยมา1 พวงกล้วยน้ำว้า1 หวีบางท่านบอกว่าเอากล้วยดิบหรือกล้วยสุกคะ แล้วแต่คุณ ดูความสวยงามเป็นหลักคุณมีเมียเนี่ยคุณมีแฟนอ่ะคุณอยากได้เมียสวย หรือแฟนขี้เหร่ คุณมีผัวคุณมีแฟนคุณอยากได้แฟนหล่อหรือแฟนขี้เหร่ คิดแค่นี้ นะครับคิดแค่นี้ นะ เราอยากอยู่ดีอยากกินดีอยากมีชีวิตที่ดีอยากได้ครอบครัวดีอยากรวยอยากดีอยาก work แต่ทำไมเราไม่ทำให้พระให้เจ้า ให้พ่อให้แม่ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครูบาอาจารย์ดีๆล่ะครับทำไมอ่ะ ใช่ป่ะ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศรัทธาอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้อยู่ที่ตัวอาจารย์ พวงมาลัย1 พวงกล้วยน้ำว้า1 หวีนำมาไหว้คุณแม่บุญเรือนองค์ใหญ่ที่บ้านอาจารย์แล้วคุณได้รับแจกนี้ฟรี1 องค์ พร้อมกับนี่รูปคุณแม่บุญเรือนอาจารย์พิมพ์แจกทั้งหมด 4,500 ใบ นี่ รูปที่1นะครับ รูปที่สองเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ รูปที่สาม นะครับแจกฟรีในวันอาทิตย์ที่27วันเสาร์ที่27ขออภัยวันเสาร์ที่27กรกฎาคมเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ นะ ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกอย่างครบถ้วนกระบวนการเพราะอาจารย์ตั้งใจทำไม่ดีไม่ทำทำแล้วต้องทำดีๆบางท่านถามว่าอาจารย์หมดเงินกับการทำวัตถุมงคลคุณแม่บุญเรือนแจกครั้งเนี้ย หมดไปเท่าไหร่ เป็นล้าน ไม่ได้รวย แต่ศรัทธาแล้วใจถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่ไม่ดีฉันไม่ทำทำฉันต้องทำดีๆแล้วไม่ชอบเอาหน้าจำไว้นะ หน้าเอาแล้วไม่มัน มันไม่ซีดมันไม่ถึงทำแล้วต้องทำให้ถึง นะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยมีการ อะไรอะ แพงกันเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนสตังค์น้อยบางคนสตังค์ไม่มีนะครับอาจารย์ก็มีเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ นะครับทำแจกฟรีเพื่อเป็นการเผยแพร่ แล้วก็ได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าคุณโกมินทร์วัดสัมพันธวงศ์เรียบร้อยก็บอก เอาเลย เอาเลยผมขออนุญาตใส่ชื่อท่านเจ้าคุณนะครับเอาเลยนี่นะฮะคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับพระเทพวชิโรดม นะเจ้าคุณโกมินทร์นะครับวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพ2567สร้างถวายโดยท่านอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญ นะครับแจกฟรีนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับวันอาทิตย์ไม่ใช่วันอาทิตย์ชอบติดวันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์ฉันไม่อยู่ วันอาทิตย์ฉันจะไปอยุธยาฉันจะไปธุระ นะ ฮะวันเสาร์ที่27นะครับเดี๋ยวถ้าดูไม่ทันดูไลฟ์ไม่ทันก็ดูย้อนหลังวันเสาร์ที่27กรกฎาคมเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ นะเวลาบ่าย 2 โมงวันเสาร์นี้นะบ่าย 2 โมงอาจารย์แจกฟรีรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนขนาดตั้งบูชาฟรีจำนวนทั้งหมด300 องค์นะครับ คุณต้องเตรียมพวงมาลัยมา1 พวงกล้วยน้ำว้า1 หวีนำมาไหว้คุณแม่บุญเรือนองค์ใหญ่ด้วย อาจารย์ก็แจกให้ นะครับ แล้วบางท่านถามว่า แล้วอาจารย์มีให้ทำบุญบูชาไหม มีให้ทำบุญบูชาไหม นะ นี่มีเป็นเนื้อโลหะ นี่ เห็นไหมครับมีเป็นเนื้อโลหะ นะครับอันนี้เป็นเนื้อโลหะ นะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะสวยไหม อันนี้เนื้อนวะ อันนี้เนื้อโลหะ เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ใต้ฐานจะบรรจุทรายเงินทรายทองซึ่งเป็นของมงคลอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม นะครับชัดเจนนะฮะ บางท่านบอกว่าเอาอยู่ไกลอยู่ไกลมึงไม่ต้องมา อาจารย์นะเราอยากได้เราศรัทธานะไกลโคตรพ่อโคตรแม่ไกลที่ไหนนะอาจารย์ก็มีความสามารถไปได้ไม่ได้ยาก ใจใหญ่ใจศรัทธาตั้งใจ work อาจารย์เป็นคนชอบลองใจคนนะ ลองใจคนมาเยอะว่าอีเนี่ยผ่านไหมไอเนี่ยผ่านไหมถ้ามึงผ่านเนี่ยเดี๋ยวกูขนให้มึงกระหน่ำใจกูเนี่ยมึงเอาไปได้เลย 100% กูให้เกิน100ด้วย ขอบอกแต่ถ้าไม่ถูกใจนะ ขนหน้าแข้งมึงก็ไม่ได้กินของกู บอกได้เลยอาจารย์ชอบคนจริงใจ แล้วก็จริงจัง แล้วก็ศรัทธาอย่างจริงๆจังๆไม่ใช่ศรัทธาล็อกแลกล็อกแลกล็อกแลกไม่ชอบ เพราะเราจะทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จแล้วคุณผู้ชมจำไว้อย่างหนึ่งว่าเราเกิดมาเป็นคนเนี่ย ความจริงใจความซื่อสัตย์ความซื่อตรงความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดากับคนที่มีบุญคุณกับเราเนี่ยถือเป็นมงคลสูงสุด คุณจะใส่พระ หาเหวอะไรก็แล้วแต่องค์ละ10 ล้าน20 ล้านให้ใส่เต็มคอเลย ถ้าคุณไม่มีความซื่อสัตย์ถ้าคุณไม่มีความกตัญญู ใส่ไปก็เท่านั้นเจ๋งๆเนี่ย ใส่องค์เดียวจบ นะอันนี้ไม่ได้ว่าใครแต่ อธิบายและบอกกล่าวให้ฟัง เพราะปัจจุบันเนี้ยมันมีอะไรหลากหลายสิ่งอย่างที่ มีเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ไม่ดีบางทีแบบ มึนน่ะ รบกวนมาคอนเทนต์บ้านอาจารย์หน่อย โปรดิวเซอร์ใครก็ได้ แต่จะมาขอตังค์ไม่มีตังค์ให้นะเพราะว่าอีเนี่ยบ้าแจก นะแจกพระแจกเนี่ยชอบแจกแต่จะมาขอตังค์อย่ามาขอนะเพราะว่าอาจารย์ก็กินอย่างประหยัดกินน้อยกินน้อยไม่ได้กินเยอะเมื่อกี้นี่ นั่งแอบกินอะไรรู้ไหมน้ำแข็งใสเซงซิมอีไปถ้วยหนึ่งมันเหนื่อยอยากกินชื่นใจพอจะกินแล้วก็มาทันทีเลยมาทันทีเลยอ่ะก็อ่ะ ไป แอบกินขอแอบกินสักหน่อยเมื่อกี้สั่งเซงซิมอีมาเป็นน้ำกะทิ มีทับทิมกรอบมีเฉาก๊วยแล้วก็มีแผ่นแป้งขาวๆในใส่โบเกียแล้วก็ วุ้นมะพร้าว น้ำกะทิขอกินที่ชื่นใจกินยังไม่ทันหมดเลยมาแล้ว กูต้องเทแล้วกูอิ่มแล้ว นี่แหละชีวิตการเป็นอาจารย์ไง ใครไม่เป็นอ่ะไม่รู้หรอกไม่อยากเซียนจังเลยเซียนอยากเป็นนักอาจารย์เนี่ยเซียนพยายามเซียน นะ ไม่ได้เป็นกันง่ายๆไม่ได้เป็นกันง่ายๆอันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดเลยไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับ ฝากกันไว้ วันเสาร์ที่27กรกฎาคมนะเวลาบ่าย 2 โมงนะครับอาจารย์เปิดเทวสถานก็คือบ้านของอาจารย์เนี่ยนะฮะบ่าย 2 โมงนะวันเสาร์เนี่ยที่จะถึงเนี่ยวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์บ่าย 2 โมงอาจารย์เปิดบ้านแจกฟรีคุณแม่บุญเรือนทั้งหมด300 องค์แจกฟรีนะครับแจกฟรีทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกไปแล้ววันนี้เดี๋ยวพอจบไลฟ์สดอาจารย์ก็จะโพสต์รูปที่งานพิธีพุทธาภิเษกวันนี้ ให้ผู้ชมดูเนาะว่าเข้มขลังขนาดไหน หลวงพ่อมหาสุรศักดิ์วัดประดู่บอกว่าโอ้โหอาจารย์ คุณแม่บุญเรือนสวยมากเหมือนจริงมากๆสวยจริงๆสวยจริงๆโอ้โห นะครับให้เตรียมพวงมาลัยมา1พวงนะครับแล้วก็กล้วยน้ำว้า1หวีเตรียมมานะครับ ขอความกรุณาเตรียมมาด้วยเตรียมมาไหว้คุณแม่บุญเรือนองค์ใหญ่ นะครับมากราบขอพรคุณไม่ต้องไปไหนไกลเอาใกล้ๆแถวละแวกประชาอุทิศมาไหว้ขอพรเป็นบุญวาสนาเป็นบารมีแล้วก็จะมีน้ำมนต์แจกด้วยน้ำมนต์ยังอยู่ในตุ่มเนี่ยยังไม่ได้เอาออกไปไหนเลยก็ เอาน้ำมนต์เนี่ยไปองค์ไปอาบเป็นสิริมงคลลบล้างสิ่งอาถรรพ์อวมงคลต่างๆนะครับ ท่านที่บอกว่าไม่ได้ อะไรเนี่ยอาจารย์ไลฟ์สดนานแล้ววันนี้ เด้งแจ้งเตือนขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับเพราะวันนี้มีงานพิธีพุทธาภิเษก นะครับอันนี้ที่แจกฟรีนะฮะในวันเสาร์นี้นะครับ นะฮะยังไงถ้า ไม่เข้าใจ ทักมาถามได้แต่อย่าเยอะเพราะปวดหัว บางทีคนถามและแอ๊บแบ๊วแบบถามแบบแอ๊บแบ๊วอ่ะถามแบบคนไม่เคยมีลูกมีผัว นะ ลองผ่านสักนิดหนึ่งจะรู้ประสบการณ์ชีวิตว่ากูไม่น่าคันเลยกูไม่น่ารีบมีผัวมีเมียเลย นะตัวคนเดียวสุดแสนจะสบายขณะอาจารย์ตัวคนเดียวสุดแสนจะสบายนะก็ไม่ได้ว่าสบายนะ โดนจิ๊ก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 ทั้งวันก็ประสาทเสียเหมือนกัน แต่ทีนี้เราเป็นครูบาอาจารย์ไงบางทีคนเขา มีเรื่องทุกข์ร้อนมาเราก็ชี้แนะได้ในบางเรื่องบางอย่าง เนาะ นะครับอันนี้ที่แจกฟรีในวันเสาร์นี้นะฮะนะครับ เนาะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นเนื้อพิเศษ หลายหลายท่านบอกว่าอาจารย์แล้วเนื้อพิเศษเนี่ยให้ทำบุญบูชาไหมอันนี้ให้ทำบุญบูชาก็มีอย่างแค่ละ10 องค์เองอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะ สวยป่ะ สุดยอดนะครับก็เดี๋ยวถ้าดูไม่ทันเนี่ยนะครับดูไม่ทันก็เดี๋ยวดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยวขอ ไปอาบน้ำมนต์สักหน่อยก่อนเพราะว่า เหนียวตัวหน้ามันหมดแล้วแล้วก็วันเสาร์ที่27จะมีแจกรูปคุณแม่บุญเรือนด้วยนะสวยไหม ทั้งหมดเนี่ย 4,500 แผ่นก็มีลูกศิษย์รุ่นพี่เมตตาเป็นเจ้าภาพ พิมพ์ถวายนะครับอ่ะอันนี้รูปที่1รูปที่2นะครับแล้วก็รูปที่3สวยงามครับเคลือบ UV กันน้ำกันแดดอย่างดีเลยเอาไปใส่กรงใส่กรอบบูชาแล้วก็ด้านหลังมีคาถาพระฉิมพลีนาชาลิติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม นะครับไม่ว่าจะเพจอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่บุญเรือนแชร์ของอาจารย์ด้วยเป็นการสร้างบุญบารมีให้เพจของคุณด้วยเป็นการเผยแพร่บารมีของคุณแม่บุญเรือนบางท่านบอกว่าอุ้ยผมศรัทธาคุณแม่บุญเรือนรักคุณแม่บุญเรือนแจกฟรีครับ เอาของอาจารย์ไปแจกฟรีเผยแพร่นี่เป็นการสร้างบารมีต่อยอด เข้าใจไหมครับเดี๋ยวถ้ารุ่นนี้หมด ไม่พอแจกฟรี เดี๋ยวจะสร้างอีกรุ่นหนึ่งแจกฟรีเลยเป็นปางสมาธิอย่างสวย ไม่ได้รวยมาจากไหนเป็นอาจารย์คนหนึ่งตัวเล็กๆปีนี้อายุ50แล้ว นะแจกมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาไม่ได้เพิ่งมาแจก และบ้าแจกชอบแจก แต่ต้องจริงใจและศรัทธาจริง นะจ๊ะวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีนะครับเดี๋ยวอาจารย์จบไลฟ์สดนี้เข้าไปดูใน Facebook ของอาจารย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์รูปภาพที่งานพิธีพุทธาภิเษกวันนี้อาจารย์พูดจาไม่เพราะผิดพลาดประการใดเนี่ยกราบขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ตรงแล้วชัดเจนกับทุกเรื่อง นะครับชัดเจนกับทุกเรื่อง ปีนี้50แล้วนะจ๊ะดูหน้าจ้ะ ขอบอก วันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ